ดีครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ นี่ก็วัน อีกหนึ่งวันที่ว่า เป็นวันที่ ภาคภูมิใจที่สุดของพี่เบิร์ดนะครับในชีวิตนะครับ นี่ก็นัดรวมพลที่ ตรองนะครับ หน้าตลาดกลาง มาเล็ก ที่ตรอง จากวัดลับลืม ดูนะครับบริเวณรอบนอก ครั้งแรกนะครับในชีวิตที่ว่าจัดเต็มในคิดนะครับ ตื่นเต้นนอนไม่หลับนะครับกลัวตกรถต่อเดียว นี่ปีก็มาจากกอลันตาเนาะ นี่ผมก็นั่นว่าอยู่อ่าวนางอยู่เก๋ๆ10 กว่ากิโลนี่ กลัวตกรถนะครับ ครั้งหนึ่งความภูมิใจสูงสุดของลูกผู้ชายนะครับได้ มีโอกาส เข้าเฝ้าพระองค์ท่านรับ พระราชทานเข็มของสภากาชาดไทยนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดต กิจกรรมและผลงานต่างๆไว้ในจอนะครับ สวัสดีครับ